จากอุบลราชธานีครับไปที่จังหวัดนครพนมครับทางด้านของจังหวัดนครพนมครับเพิ่นก็ได้เปิดโรงเรือนและกับปลูกกัญชาต้นแรกที่ถูกต้องตามกฎหมายสร้างศูนย์กลางขับเคลื่อนกัญชาทางการแพทย์ครับ ที่บ้านหนองแสงตำบลโคกหินแห่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการรองผู้ราชการจังหวัดนครพนมนำคณะหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมกับสมาชิกเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มเกษตรอุตสาหกรรม 61 เปิดโรงเรือนและปลูกกัญชาต้นแรกที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อสร้างศูนย์กลางในการขับเคลื่อนกัญชาทางการแพทย์ในการส่งเสริมพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์กัญชาทางการแพทย์การวิจัยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่เกษตรกรและสมาชิกรัฐวิสาหกิจทั่วประเทศตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขครับ
ทางด้านดร.วรทัศน์ แก้วกองมาครับประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 แห่งชาติได้บอกนะครับว่าเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 ได้เฮ็ดข้อตกลงความร่วมมือกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ครับให้ผลิตและก็ปลูกกัญชาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นหม่องแรกของประเทศไทยดังนั้นครับในทุกมื้อนี้ทุกคนเพิ่นก็เลยได้พร้อมใจกันเฮ็ดกิจกรรมเปิดโรงเรือนและก็ร่วมกันปลูกกัญชาต้นแรกในสถานที่หม่องนี้แหละครับซึ่งก็มีนโยบายที่จะขับเคลื่อนเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 นำร่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์สมุนไพรกัญชาที่มีมาตรฐานในระดับนาโนและก็เข้าสู่ระดับสากลครับจากนั้นครับก็สิตามด้วยพืชนะครับกระท่อมกัญชงและก็ส่งเสริมเกษตรกรในกลุ่มอาชีพต่างๆนี่เพื่อแบ่งปันในสิ่งที่มีอยู่บ่ว่าสิเป็นเมล็ดกัญชาที่ทางเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนอุตสาหกรรม 61 ที่ได้ขึ้นทะเบียนครอบครองไว้หลายที่สุดนี่ก็เป็นอันดับแรกของประเทศไทยนั่นก็คืออยู่ที่ 105,000 เม็ดครับรวมไปถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้จากนักวิชาการนักวิจัยแพทย์แผนไทยปราชญ์ชาวบ้านและก็องค์กรสหวิชาชีพต่างๆนะครับเกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมเป็นเครือข่ายก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้โดยการเฮ็ดบันทึกข้อตกลงหรือว่าเฮ็ดบันทึกความเข้าใจร่วมกันครับ
ครับซึ่งในปัจจุบันครับเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 ครับเพิ่นก็ได้มีงานวิจัยเกี่ยวกับกัญชาสายพันธุ์ภูพานหางกระรอกหรือที่หลายคนหูจักในชื่อไทยสติ๊กซึ่งเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับเพราะว่ามีค่า THC นะครับหรือว่าสารที่เฮ็ดให้เคลิ้มที่ทางการแพทย์ใช้ในการรักษาสูงแฮงนะครับแล้วก็มีสาร CBD ที่บ่มีฤทธิ์กระตุ้น ระบบประสาทถูกต้องตามกฎหมายนะครับรวมถึงยังมีการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ต้นแบบอื่นๆอีกประมาณ5สายพันธุ์เพราะต้องการนำมาประยุกต์กับสมุนไพรในท้องถิ่นเพื่อเป็นต้น เพื่อเป็นตำรับการรักษาใหม่ๆนะครับเป็นการขยายโอกาสและการส่งเสริมสุขภาพ นอกจากนี้ยังมีการวางแผนส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยว เชื่อมโยงกับแหล่งปลูกกัญชาในพื้นที่ ให้กลายเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวกัญชาทางการแพทย์ เชิงสุขภาพ ที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ กระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ กับเส้นทางธุรกิจที่รวมอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้านำกันครับ มาที่นี่ครับเว้าถึงเรื่องของกัญชาแล้วครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ในช่วงการโฟนอินครับเฮาสิได้เว้าได้คุยนะครับกับทางด้านของท่านอาจารย์ดร.วรทัศน์ แก้วกองมา ซึ่งเพิ่นเป็นประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 แห่งชาตินะครับในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 โมเดลกัญชาถูกกฎหมายที่จังหวัดนครพนมครับตอนนี้เพิ่นอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรทั้งสองท่านและก็ท่านพี่น้องประชาชนผู้ฟังที่อยู่ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับผมดร.วรทัศน์ แก้วกองมาครับประธานเครือข่ายวิสาหกิจ ชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 แห่งชาติครับ
ครับผมท่านดร.ครับการที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตและก็ปลูกกัญชาถูกต้องตามกฎหมายได้เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ของเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอุตสาหกรรม 61 แห่งชาติเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรครับแล้วก็มีขั้นตอนอย่างไรนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ครับผมขอบคุณมากครับก็อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่า สมุนไพรไทยเรามีคุณอนันต์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กัญชากัญชงซึ่งเป็นสายตระกูลแคนนาบิส มีประโยชน์ ที่ใช้กันมานานตั้งแต่บูรณาการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเราเนี่ยใช้มา300กว่าปีมากกว่านะครับ หลังจากนั้นพอปี22ก็จะเป็นยาเสพติดใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
การวิจัยต่างๆจะหยุดลงในเมื่อปี 2522 พอ ถึงรัฐบาลของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านก็มีนโยบายที่จะส่งเสริมให้มีการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านกัญชาเกิดขึ้น เครือข่ายวิสาหกิจ 61 เราก็รวมตัวกันเพื่อที่จะพัฒนาองค์ความรู้ด้านกัญชงกัญชากระท่อมและพืชสมุนไพรอื่น เพื่อให้พี่น้องประชาชนมี รายได้นะครับและมีความรู้ที่ใช้ให้ถูกต้องครับ
ครับ
ในการผลิตกัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมายโดย เราเองเนี่ยแหละรวมกลุ่มกันนะครับตั้งเป็นโมเดลแคนนาบิสขึ้นมานะครับหรือ Herb for Health นะครับในเรื่องของสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ ท่านครับรู้ไหมว่ากัญชาเนี่ยเป็นพืชแห่งความเป็นมงคลนะครับเขามีสารยาที่มีประโยชน์ในตัวเขาหลายอย่างด้วยกัน ยาต่างๆเหล่านี้เนี่ย ในตำรับแผนไทยแผนโบราณเรามีมากกว่า300ตำรับนะครับจนปัจจุบันนี้เราคัดไว้16ตำรับตั้งแต่สุขสายญาตินะครับ ไผ่สาลีและจนถึง ไฟอาวุธ ซึ่งตรงนี้เป็นตำรับที่เราจะต้องบรรจุในตำรับของ การแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับ
ครับ
เครือข่ายวิสาหกิจเกษตรอุตสาหกรรม 61 เราได้ทำ MOA กับกรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ในการที่จะ พัฒนาเรื่องการวิจัยผลิตภัณฑ์นะครับและนำสารสำคัญที่อยู่ใน กัญชาที่มีประโยชน์ เบื้องต้นเอา2ตัวที่เรารู้กันคือ CBD กับ THC คือ Cannabidiol คือ CBD แล้วก็ Delta 9 และ Tetrahydrocannabinol คือ THC ในกฎหมายกำหนดไม่ให้เกิน 0.2% โดยน้ำหนักนะครับ ดังนั้นเราจะมีฝ่ายต่างๆเพื่อที่จะช่วยในการผลักดันขับเคลื่อนให้การปลูกให้ถูกต้องตามกฎหมายในเครือข่ายวิสาหกิจเราเป็นโมเดลแรกที่เรามีสายพันธุ์ของเราเอง ของเราได้รับการพิจารณานิรโทษกรรมเม็ดพันธุ์นะครับ ตั้งแต่ กุมภา 2562จำนวน 105,000 กว่าเมล็ด ซึ่งตรงนี้เราจะคัดสายพันธุ์ที่มีประโยชน์ทำกล้าพันธุ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนเอาไปปลูกให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับในระดับ ที่เป็น ท้องถิ่นนะครับทำเป็น greenhouse ทั้ง indoor outdoor ก็คือทั้งในโรงเรือนและนอกโรงเรือนและเราก็จะมีฝ่ายวิชาการต่างๆเข้ามาช่วยในการพัฒนาให้สมาชิกเรามีรายได้ ยกระดับมาตรฐานทางเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชนครับท่านครับ
ครับแล้วโรงเรือนที่เพิ่งเปิดไปเนี่ยอยู่ที่ไหนใช้พื้นที่เท่าไหร่แล้วก็มีการปลูกมากน้อยแค่ไหนครับท่านดร.ครับ
ครับผมของเราเองเป็นโมเดลแรกที่เราทำสองระบบในที่เดียวกันนะครับท่านครับก็คือทั้ง indoor และ outdoor
ครับ
ปีพื้นที่ทั้งหมดเราทำ2ไร่ครับท่าน ในพื้นที่ประมาณ 1,928 ตารางเมตรนะครับเราปลูก ใน indoor นะครับประมาณ420ต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ outdoor ก็ 2,880 ต้นนะฮะ ตรงนี้เราจะพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็มีระบบ รองรับในเรื่องของมาตรฐานนะครับเรามีมาตรฐานที่จะรองรับ โดย ใช้กำหนดจาก คณะกรรมการหายาที่กำหนดมาตรฐานมาให้เรา
ครับ
นะครับผม
อืม
อืมครับผมแล้ว
พื้นที่อยู่ที่อำเภอ
ท่านครับในส่วนของสมาชิกล่ะครับ
ตำบลโคกหินแห่นะครับตำบลโคกหินแห่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมครับท่านครับ ครับผม
ครับครับท่านครับในส่วนของสมาชิกล่ะครับที่ตอนนี้เนี่ยเครือข่ายสมาชิกนี่มาจากไหนบ้างแล้วณตอนนี้ครับปัจจุบันนี้สมาชิกมีมากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
เริ่มต้นนี่เรามี30กว่าคนตอนนี้มีทั่วประเทศครับที่สมัครเข้ามานะครับท่านครับเราเปิด เป็นทางการเมื่อวันที่3ที่ผ่านมาครับมี ท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดมาเป็นประธานแล้วก็มีเครือข่ายทุกภาคส่วนราชการจะมาร่วมกับเราทั้งภาครัฐเอกชนนะครับซึ่งตรงนี้ตอนนี้มีสมัครเข้ามาก็หลายจังหวัดครับท่านครับเราก็จะกระจายไปทุกภูมิภาค ที่ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรรวมตัวกัน ในส่วนของผมก็จะมีภาคธุรกิจเอกชนที่จะมาร่วมมือกันทั้ง ต้นทางกลางทางปลายทางครับผมมารองรับในเรื่องของตลาด จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมา
ครับ
เกษตรกรเองนะท่านพิธีกรก็คงทราบดีว่าเราจะปลูก พืชเชิงเดี่ยวนะทั้งอ้อยทั้งยางพารา ซึ่งตลาดไม่มีแล้วก็ราคาก็ถูกกดดันโดยพ่อค้าคนกลาง
ครับ
ดังนั้นเป็นนโยบาย ที่รัฐบาลส่งเสริมเนี่ยถึงเป็นโอกาสดีผมเองก็มีนโยบายระดับชาติที่ส่งเสริมให้กับภูมิภาค ในการที่จะ ได้ ทำเป็น พืชสมุนไพรกัญชากัญชงกระท่อมคือ3กอเนี่ยนะครับเราจะนำกัญชาแล้วก็กัญชงซึ่งเป็นสารตัวเดียวกันคือที่มี THC และก็ CBD ส่วนกระท่อมก็ปลดล็อกแล้วเราก็จะมาอยู่ในหมวดของสมุนไพรในการที่จะแปรรูป ในสถานที่ที่เรา กำหนดไว้ว่าเราจะ พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อกระจายสินค้าไปสู่ภาคส่วนต่างๆที่ต้องการครับที่เรียนว่าต้นทางกลางทางปลายทางครับผม
ครับ ครับผมในเรื่องของความสำเร็จที่เครือข่ายจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างครับท่านดรครับ
ครับในส่วนของโมเดลที่ผมตั้งไว้นะครับท่านครับคือเราจะมีสร้างเป็นเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน
ครับ
ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจนะครับซึ่งพี่น้องประชาชน สามารถที่รวมตัวกันนะครับเป็นกลุ่ม7คนขึ้นไปนะเพื่อ ระดมหุ้นทุนกันในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างที่เรียนไว้นะครับว่า เราจะมีเครือข่ายที่ผมวางไว้ทั้งหมดก็ จะอธิบายว่า1เครือข่ายในด้านการส่งเสริมการปลูก นี่เราจะต้องมีองค์ความรู้ด้านเม็ดพันธุ์ก่อนนะครับเรามีซีดแบงค์นะครับผลิตสายพันธุ์ที่มีประโยชน์นะครับท่านครับเราจะคัดเลือกสายพันธุ์ที่มี
ครับ
CBD และ THC ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราก็จะมีทั้งหมดหลายสายพันธุ์นะครับว่าเราจะเอา CBD เป็นหลักหรือ THC เป็นหลักในปลายทางที่ต้องการส่วนถัดมาเรื่องเครือข่ายของต้นแบบที่จะผลิต มาตรฐานคือจะมีตัว SOP ซึ่งเป็นหลักในการที่จะกำหนด standard ที่จะออกมาว่าเรามีตัวไหนบ้างที่เป็นข้อกำหนดของ ปลายทางที่ต้องการเพราะต่อไปเราเมื่อปลดล็อก ทางกัญชาเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่